สำบายดีพี่น้อง สิย่างมาเล่นนำมีเวอร์ไปไสล่ะ
ของเครื่องใช้ต่างๆนะถือมาเป็นคู่เป็นพวงเลย นะ และที่สำคัญอย่างอีกก็คือรางวัลใหญ่ก็คือ สลากการกุศล หลายท่านมาแล้วก็มา
มาแล้วมาแล้ว พวกไวๆแล้วพวกอีพวกพ่อไวๆแล้ว
ลงไปแล้วใส่ใน หลอดกาแฟที่คณะกรรมการจัดเตรียมไว้ให้ เพื่อที่จะทำการจับฉลากรางวัลใหญ่ ในช่วงระยะเวลาประมาณสักเที่ยงคืน
เอาอีกแล้ว มือหน่อยๆเพิ่นก็เกินพอหยุดไว
โดยจะเชิญ ทางฝ่ายหมอลำหรือว่า
ๆแม่พญาการตลาดบ่ว่าติ
ท่านที่เป็นเจ้าของรางวัลใหญ่ๆได้มาช่วย
แม่พญามาออดิชั่น
รางวัลให้กับท่านที่
พ่อหยุด
ได้ร่วมเตรียม
โอ้ยเนาะมันมีจักมือหนึ่งบอที่เพิ่นบ่ใส่เสื้อคู่นี่มีจักมือหนึ่งบอ
เสือคู่
ขอแค่วันเดียวเถอะวันเดียวที่จะไม่ใส่เสื้อคู่น่ะ
ความรักเขาก็เขาก็เออเออเออ
แม่มือหาบ่แม่หันหลังมือ
แหวนทองคำสร้อย
มีว่าแม่หันหลัง
คอทองคำเงินสดหลายหมื่น
เออ
เสือ
วัวหมู
คู่นะ
ตอนนี้เอามาขึ้นเวทีไม่ได้ก็ยังมีหลายรางวัลนะครับ
ใส่เสื้อคู่ตลอดไม่มีว่าไม่เคยใส่เสื้อ
หอมมั่งไม่รู้
เขาก็ คู่รัก
กี่ร้อยกี่พันกิโลเพื่อที่จะให้
คู่รักใหม่ไงวัยรุ่น
โอ้ยอย่าว่าคุณรักใหม่เถอะลูก
บริการกับพี่น้องชาว
ลูกใหญ่พอแห้งเลย
ลูกอีแม่ใหญ่หมดแล้ว <laughs> เหลือแต่สิได้หลาน
ไปแล้ว ไปแล้วไป เอาเนี่ยแซ่บไปจังไหนเนาะที่นี่
คุณย่าน้องอุ้งอิงเสียขึ้นออดิชั่นค่ะพี่น้อง
ย่าจะลองซ้อมดู
ตำบักฮงผ่านไปทั้งหน้าหอมจุ่มไปเลยบัดเนี่ย
จะไปขึ้นไปลอง
ขอลูกสาวว่าได้เสร็จเลยเสียวน้ำแม่เสร็จ
โอ้ยอย่ามา
เพราะว่าคนขอมาล่ำหลายวันอยากร้องแล้วมัน
จะไม่จะเอาไปนั่ง เอาไปไป
ได้ไหมล่ะเธอได้ไหม
ก็
เอฟ ซี ขอมากเลย
แม่ครัว
ไม่รู้แล้วแต่นางแล้วแต่
ยังเบาอยู่แม่แล้วแต่ก็ล่ำมวนอีหลีค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราต้องไปรอฟัง
แต่ว่าคนขอเยอะก็คือลำเพลินตำใจ
ย่าให้ย่าลองก่อนหนาบ่เฮียฮัท
เออเราบ่ทันได้หัดให้ย่าลองก่อน
สองวันสามวันสี่วันรวมกันก็หลายชั่วโมงนะแม่ครัวก็สู้กันอยู่ตลอดเวลาพี่น้องที่มา
โอ้ยหนูจำไม่ได้
แต่ยังสั่นก็คือเดี๋ยว
เที่ยวชมงานนะครับ
พ่อจะส่งให้หนู
ข้าว
พ่อจะส่งให้หนูว่าลำเพลินตำใจ
มากับลูกหลานไม่ได้กินข้าว
ไม่จะส่งให้อย่าเล่นมุก
ก็ตั้งหน้าตั้งตาจะมาดูหมอลำ
คิดไงแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
ไม่อย่าเล่นมุก
ลืมกินข้าวมาหิวข้าวก็
จะเล่นมุกกันละโลกวันใด
อย่าลืม
เอาก็หนูก็รับมาแต่ว่าหนูร้องไม่ได้
มาที่กองอำนวยการนี่เดี๋ยวจะบอกให้
พ่อกับจิเขียวลูกร้องลูกก็ร้องบ่ได้
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยว หนูจะมีคนร้องช่วย
ของยิงตอนเช้า
หนูจะมีคนร้องช่วย
หวานตำเองก็ได้
แล้วเรียกคุณย่า
ประกอบกะมี
พ่อจะบังคับหนูร้อง
กะมีอยากได้สมบังเงากะมี แต่ว่าที่บ่มี
เขายังไม่เสร็จ
แดงนะเพราะว่า
เอายังไม่เสร็จเหรอ
มดแดงนี่มัน
เขาจะยังซ้อมเต้นอยู่บ่จ้า
แม่
ทำทำลาย
แล้วง่ายบ่เนาะบัดนี้
ทำลายมดแดงอย่างดีเลยให้
นี่ก็ยำแจ่วปลาร้าอยู่
ถ้าตำผู้ใดตำแซ่บก็มาตำ
เพลงเพลง
ปันกันกินก็ได้
เพลง
เอาบอกมือย่อยๆ
เราจัด จัดอาหารไว้
เพลงเพลงงุ้งยิง ให้ได้เพลงนี้
เพลงหยังค่ะ
อยากเป็นดาวจรัสฟ้า
โอ้ยร้องมึงแล้ว
โอ้ยอันนั้นเขาบอกแต่หัวมันบ่แซ่นดาวเรา
วันนี้ ของอุ้ยก็ว่ามีโชว์ใหม่สินะ
ซ้อมโชว์ใหม่
อันนี้ก็เฮ็ดมาไล่ให้อีหลาพี่น้อง
อีกสองพันบอก อีกสองพันอีก
สองพัน
ว่าจะบังคับหนูร้อง ใจ เอฟ ซี ขอมาเยอะ
ไปตอนไหนพ่อไปเล่นเวทีก่อนเดี๋ยวค่อยหลับไปเอา อามาเดียวสิให้มาได้ล่ะบ่
ไป
เออ เข้าเป็นเว้ย
อามาเดียวสิให้มาได้ล่ะบ่
เออ ให้ถือเรียก
เอาคือบ่บอกน้ำก้นบัดนี้
บ่บ่ลูกหลานบ่
เออ
บ่พ่อ
เขาจะไป
อ่อนเอาอีหยังอีกอ่อนเอาอีหยัง
เดี๋ยวให้คุณย่ารอก่อน
มันอ่อนพอยัง
ฮะ
มันอ่อนพอยัง
เดี๋ยวยาขึ้นร้องเพลง
งา
เออ มาเดี๋ยวยาก จักรอบแล้วเฮา
มันเร่งคักมันกระดังแขกแขก ของบ่อยสิใช่กระดังแขกแขก
ปีนี้
เอาพื้นลูกสาวแน่ อีเวอร์
เด้ เดี๋ยวอยู่หั่นเด้
เออ เป็นไดลูกสาว
อยู่จั่งซี้เลย
เก่งขึ้นคักว่าจะว่าได้เป็นซุปตาเป็นไดภูมิใจคักว่า
เออ อยู่จั่งซี้แล้ว
แม่เวอร์ เออ
เบิ่งกันอยู่จั่งซี้แหล้วจักว่าซุบบ่ซุบ เออ ซื่อๆอยู่
<laughs> จังเสิร์นอในตา
กินยาเสียงบ่มีไอขี้ฝุ่นเข้า ยามันมันเฮาไอออกมามันจนว่าแหย่ไหม ก็เลยกินยากินยาอัน
ในโลกนี้มีผู้คืออุ๋งอิ๋งบ่
โอ้ เศร้าโลด
น้อย
เออ
ยากแม่นบ่
มันก็มี มีผู้คืออยู่ผู้หนึ่ง
คันเว้าคือคนชิงลูก
จังว่า
คันว่าเลี้ยงลูกสาวคือคนชิงลูก
อยาก บ่อยากเว้าเรื่องมันเอา คันเว้าก็สิว่าความนั้นความนี้อีก
เออแล้วแต่เพิ่น
บักพ้อกันสิใส่หัวมันผู้มันเว้า
ที่เหลือมุกก็มา เออ เนี่ยก็จบแล้ว โอเคไหม เข้าใจไหมคะ โอเค อ่า เราอ่ะเซตบีไม่ได้เยอะเซตบี
จ้า อีเบอร์ว่าคันเว้าก็สิว่าความนั้นความนี้เว้าก็ซ้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง ความจริงความจริงก็คือความจริง
เซตบีนะคะวิ่งมากค่ะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะพี่น้อง
เอาตั้งแต่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซ้อมอีกเพลงหนึงนะครับพ่อยุทธ เซตบีมาเร็วเร็วเร็ว เมื่อไหร่มาออกมาเร็วลูก เซตบีทำเวลาค่ะลูกเร็วๆ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีพี่น้อง